นี่คือสารเคมีที่เราจะทำการทดลองในวันนี้ครับสิ่งที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับประกอบไปด้วย 1. ผงซักฟอกครับ สารเคมีในบ้านเอามาทดลองกันนะฮะมีผงซักฟอกครับ 2ครับสีผสมอาหารนะครับ ต่อมาครับถือได้ครับถือได้คนดูฮะบอกให้เลยครับว่ามันคือโพแทสเซียมไอโอไดด์ครับ
มันคล้ายๆเกลือเลยว่ะครับ
มันคล้ายๆใช่ครับดูผลึกนะครับมันคล้ายๆเกลือนะครับเชื่อไหมครับว่าโพแทสเซียมไอโอไดด์นี้นะฮะเอาไปผสมในเกลือที่เรากินกันด้วยครับเพื่อเพิ่มไอโอดีนในเกลือครับแต่ผสม1ในส่วนล้านนะฮะไม่ใช่กินมาอย่างนี้ตายเลยทีเดียวนะครับถ้ากินเป็นช้อนๆนี่ตายเลยนะฮะเข้าไปผสมในเกลือให้เราได้มีไอโอดีนเพิ่มขึ้นนะครับส่วนนี้ครับลองดูใกล้ๆครับ คืออะไรฮะ
น้ำเปล่าครับ
ถูกครับมันคือน้ำเปล่าต่อมาครับเรามีสารละลายตัวนี้ครับที่มีชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 30% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นี้เราจะใช้ล้างแผลสำหรับคนที่เป็นเบาหวานซะส่วนใหญ่เวลาที่เราล้างแผลเนี่ยใช้ความเข้มข้น 3% แต่นี้เข้มข้นมากอยู่ที่ 30% ครับและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นี้ครับเลยใส่ไว้ในภาชนะนี่เลยครับขวดรูปชมพู่นี้ไว้นะฮะปริมาณเท่านี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับจะ ดำเนินการ ทำปฏิกิริยากันครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้นี่ต้องบอกเลยครับว่าสารเคมีเพียบเลยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งครับว่าประกอบด้วยอะไรกันบ้าง อย่างแรกนี่ก็เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้มข้น 30% ครับ อย่างที่ 2 ก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่เราจะนำมาละลายน้ำเอาไว้ครับ ต่อมาก็คือสีผสมอาหาร และสุดท้ายก็คือผงซักฟอกนั่นเอง ซึ่งก่อนที่จะฟังคำถามนั้นก็ต้องมาเตรียมการกันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นต้องนำผงซักฟอกและสีผสมอาหารมาผสมกัน และใส่ไปในขวดรูปชมพู่ที่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ การนำโพแทสเซียมไอโอไดด์มาละลายน้ำรอเอาไว้ และจะถามอะไรลองมาฟังกันดูเลยครับ
คำถามครับ ถ้าเรานำเอาสารละลาย โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ เทลงไปในขวดนี้ครับที่มีทั้งผงซักฟอกสีผสมอาหารและมีทั้งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อหนึ่งครับ มันจะเกิดฟองเลยนะครับเนื่องจากมันมีผงซักฟอกนะฮะฟองจะฟู่ออกมาเลยนะครับฟองจะโหท้นซักมากมายฟองจะออกมาเยอะแยะมากมายครับหรือข้อ2ครับผงซักฟอกที่ละลายอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะกลับรวมกันเป็นผงซักฟอกเหมือนเดิมหรือข้อ3ครับ สีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะสีผสมอาหารพร้อมกับผงซักฟอกนี้นะฮะมันจะทำให้ตรงนี้ตกตะกอนแล้วจะเกิดน้ำใสอย่างเดียวเลยครับ จะเป็นข้อไหน1 นาทีครับประจำที่คิดเลยครับมา
โอ้โหคำถามวันนี้นี่ต้องงัดความรู้เรื่องเคมีมาสู้กันอย่างเต็มที่เลยครับและสิ่งสำคัญของคำถามนี้ก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่เรานำมาละลายน้ำเอาไว้นี่แหละครับโดยถ้าเราเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ใส่ลงไปในขวดรูปชมพู่ที่นำเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมกับผงซักฟอกและสีผสมอาหารนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับระหว่างจะเกิดฟองขึ้นมากมายหรือสารที่ผสมกันอยู่จะกลายมาเป็นผงซักฟอกดังเดิมหรือสุดท้ายจะกลายเป็นของเหลวใสกันแน่ไปฟังคำตอบจากน้องๆกันเลยครับ
และคำตอบคือข้อ 2 และข้อ 1 ครับเอาละครับทำไมจุฬาภรณ์เลยถึงตอบข้อ 2 นะครับบอกว่ามันจะเป็นผงซักฟอกกลับมาเป็นเหมือนเดิม
คิดว่าถ้าเราเอาโพแทสเซียมไอโอไดด์ไปผสมเข้าแล้วไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยครับก็จะหักล้างออกแล้วก็จะเหลือผงซักฟอกไว้
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หมายถึงว่าโพแทสเซียมไอโอไดด์กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันจะทำปฏิกิริยากัน
ครับ
แล้วมันจะเหมือนหายไป เหลือแค่ผงซักฟอกกลับมาเหมือนเดิมทั้งที่ตอนแรกผงซักฟอกกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันละลายไปแล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะอ้าวมาที่วารีครับเลือกบอกว่ามันจะเกิดฟองขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
มันจะเยอะแค่ไหนในจินตนาการ
จะล้นออกมาท่วมเลยครับ
ล้นออกมาท่วมขนาดไหนฮะท่วมดิก็เต็มพื้นเลยเหรอ
เต็มพื้น ครับ
จริงเหรอนี่คิดอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าเวลาเราเติม โพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันน่าจะเกิดออกซิเจนขึ้นครับ
มันน่าจะเกิดออกซิเจนจากอะไรเอ่ย
จากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับทำให้ดัน
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มีออกซิเจนอยู่
ครับ
มีไฮโดรเจนอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็เลยมาเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ครับ
แล้วพอออกซิเจนนั้นมีอยู่แล้วยังไงฮะ
มันเวลาเกิดปฏิกิริยากันออกซิเจนน่าจะแตกตัวออกมาแล้วก็ดันขึ้นมาให้เป็นฟองครับ
ล้นออกมาเลยนะฮะบอกจะถึงพื้นด้วย อ้าวลองลุ้นกันนะฮะมาดูครับคำตอบในข้อนี้จะเป็นอะไรนะครับมา
ก่อนอื่นนี่ก็ต้องให้น้องๆนี่สวมแว่นตาเพื่อความปลอดภัยกันก่อนเลยครับ
และนี่คือสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับเราจะเทลงไปนะครับมันจะเกิดจากสีที่เราเห็นแดงๆนี้เนื่องจากผสมอาหารลงไปนะฮะ มันจะกลายเป็นใสไหม หรือ มันจะเป็นผงซักฟอกอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นผงซักฟอกอีกครั้งหรือมันจะเป็นฟองมันจะเป็นยังไงฮะมาลุ้นพร้อมกันนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือ
จะเป็นข้อไหนกันแน่ครับและจะมีทีมใดสามารถเก็บ10คะแนนแรกนี้ไปได้ก่อนกันหรือสุดท้ายแล้วจะไม่มีทีมใดได้รับคะแนนไปเลยมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ออกมาเป็นโอ้โห ฟองลาวาเลยนะโอ้ยสุดยอดโอ้โห โอ้โหมันล้นทะลักเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นฟองมากมาย
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ มาดูกันอีกครั้งคุณผู้ชม นี่ครับ หลังจากที่เราเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปในขวดรูปชมพู่ ก็เกิดฟองขึ้นมากมายเลยเลยครับ เรียกว่าทะลักออกมาเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นกันแน่ในขวดรูปชมพู่ใบนี้ ซึ่งก็เกิดฟองขึ้นมาจำนวนมากเลยเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังคำอธิบาย จากอาจารย์สุภราพรสุบงกฎบัณฑิตในโครงการทสวท ของสสวท นักวิชาการสาขาเคมีสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกันครับ
ก็คือตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ถูกไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะสลายตัวให้ แก๊สออกซิเจนอยู่แล้ว
เอาเหมือนที่น้องวิเคราะห์เลยนะฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ เวลาเราเปิดน้ำยาล้างแผลที่เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เป็นส่วนผสมอยู่เนี่ยพอเปิดปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีแก๊สมันพุ่งออกมาใช่
ครับ พุ่งออกมา
ดังนั้นการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยจะให้ออกซิเจนอยู่เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันว่าน้ำยาล้างแผลเนี่ยที่เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยมีแค่อยู่
ครับ
3% เท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งวันนี้เราใช้แบบเข้มข้น 30%
ใช่ 30% ดังนั้นสิ่งที่เกิดนะคะเวลาเราที่หยดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงในแผลเนี่ยมันก็จะเกิดฟองฟู่เหมือนกันนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ก็คือ
อ๋อเหมือนที่เขาบอกว่าไปรักษาแผ่ล
ใช
ที่เป็นเบาหวานมันจะเกิดฟองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เกิดฟองฟู่ทุกคนค่ะเกิดทุกคน
แล้วมันจะร้อนด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนค่ะ
อ๋อ
ก็คือเอนไซม์ต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวเร่งให้เกิดการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้ด้วย ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์อย่างเดียว ก็คือสามารถที่จะใช้มันฝรั่งหรือว่าตับก็ได้นะคะ
ครับผม